สวัสดีค่ะ ผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้ เจนิษฐ์ โอประเสริฐค่ะ รับบทเป็นเมย์ในเรื่อง The Cursed Land แดนสาปค่ะ
แต่ว่าคิดว่าหนังไทยอ่ะ มันยังไม่เคยมีหนังผีที่เล่าผ่านความเชื่อหรือคติแบบอิสลาม
เปิดโลกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทางศาสนาอิสลามมากขึ้นค่ะ มีความรู้เรื่องยินเพิ่มขึ้นค่ะ
ไอ้ความรู้สึกบ้านอ่ะมันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในบ้านเราเสียงกระซิบหรืออะไรเงี้ย
บ้านพี่ก้องเนี่ยมันอยู่ตรงสุสานเลยนะ ไอสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าผีคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ผมชื่อภานุอารีฮะก็เป็นผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องแดนสาปครับ
ก็ผมก้องครับก็เขียนบทครับ
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆเราผมกับก้องเนี่ยเราเคยทำสารคดีมาก่อนนะฮะซึ่งสารคดีส่วนใหญ่มันก็จะเป็นประเด็นที่เล่าถึง คนมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยทีนี้วันหนึ่งก็เลยคิดว่าเราอาจจะลองขยาย แนวทางจากสารคดีมาลองเป็นภาพยนตร์เล่าเรื่องทั่วไปดูบ้างอะไรเงี้ยเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ก็คือเรื่องแบบเรื่องลี้ลับต่างๆนะฮะซึ่งหนึ่งในเรื่องที่คลาสสิกมากเลยคือเรื่องของแบบครอบครัวพุทธแหละครับที่ย้ายมาอยู่ในชุมชนมุสลิมแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็เจอเหตุการณ์ประหลาดแล้วก็ค้นพบว่าอ๋อจริงๆบ้านมันสร้างทับสุสานซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องคลาสสิกแต่มันไม่เคยถูกเล่าก็เลยคิดว่าไอ้หนังแนวสยองขวัญพวกนี้มันน่าจะลองมาทำก็เลยมาคุยกับก้องดูแล้วก็ พยายามโยนไอเดียกันไปมาฮะก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์นี้
เราสนใจว่าหนังผีไทยเนี่ยมันเยอะ แต่หนังผีไทยทุกเรื่องเนี่ยทุกเรื่อง เล่าจากมุมมองของศาสนาพุทธในเอเชียเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ไงหนังอินโดหนังมาเลมันก็คือหนังผีปุ๊บมันก็เปลี่ยนกลายเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งอาจจะเป็นมุสลิมอิสลามผสมฮินดูอิสลามผสมคริสต์หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าคิดว่าหนังไทยอ่ะ มันยังไม่เคยมีจริงๆตอนหลังๆก็เริ่มมีบ้างใช่ไหมแต่จริงๆมันยังน้อยมากที่มันเป็น หนังผีที่เล่าผ่านความเชื่อหรือคติแบบอิสลามก็เลยคิดว่านั่นแหละที่อยากจะทำให้มันแตกต่างคิดว่ามันอาจจะแตกต่างบ้าง จากหนังผีทั่วไป
ก็เป็นตัวละครเด็กอายุประมาณ 19 นะคะ ปี 1 เป็นนักศึกษาปี 1 ดูจาก teaser ก็อาจจะเห็นว่าดูเป็นคนแบบ look boy ๆหน่อยแต่งตัว boy ๆนะอยู่กับคุณพ่อ ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ตีกับพ่อ มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้มีความขุ่นเคืองใจกันไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้ทั้งสองฝ่าย จริงๆง่ายมากเลยค่ะ เพราะด้วยความน่าจะคุยเก่งกันทั้งคู่อยู่แล้วก็เลยไม่ต้องแบบว่ามาละลายพฤติกรรมกันมาก ด้วยวัยที่ก็ใกล้เคียงกับตัวละครทำให้การทะเลาะกันนั้นไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> ด้วยความ nature ของวัยเราและเขาก็ตีกันง่ายอยู่แล้ว มองกันคนละมุม แล้วก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันอยู่แล้วก็เลยสบายค่ะ ด้วยตัวเมย์ก็มีความดื้ออยู่แล้ว พ่อก็มีความดื้อในแบบของพ่อเหมือนกัน ด้วยความที่พอไม่มีแม่แล้วเราก็จะพยายามเข้มแข็งลุกขึ้นมา ดึงพ่อขึ้นมาจากความที่ดูเหมือนจะไม่เอาไหน ด้วยพี่ก้องเขาก็บอกว่าตัวละครนี้ก็เขียนมาจากหนูก็เลยมีความทั้งเหมือน แล้วก็มี input ที่แตกต่างเพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์บ้างค่ะ เพราะว่าหนูก็เล่นเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษามาตลอด แต่เรื่องนี้ก็มีเปลี่ยน character เปลี่ยน background ตัวละครขึ้นมาค่ะ
ที่คิดกันก็คิดถึงเจนนิษฐ์เป็นหนึ่งใน choice แรกๆเพราะว่าเขาก็เคยเห็นเขาแสดงมาอะไรก็ชอบอะไรเงี้ยคือหนังผียุคหลังอ่ะจริงๆไม่ใช่ยุคหลังอ่ะทุกยุคอ่ะผีจะต้อง attack เด็กผู้หญิงก่อนเด็กผู้หญิงนี่คือเหยื่อคนแรกสังเกตดูดิหนังฝรั่งก็ยังเป็น
อืม
คือทำไมก็ไม่รู้เหมือนกับว่าผู้หญิงเป็นตัวแทนของความอ่อนแอหรืออะไรอย่างนี้มั้งหรือยังไงเพราะฉะนั้นเจนนิษฐ์เนี่ย เรานึกเขามาแต่งหน้าเละ มันไม่ใช่ไงคือเราตั้งใจให้ว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่ง มีความสำคัญในเรื่องในการเล่าเรื่องไปโดยที่ไม่ต้องโดนผีมาแบบขยุ้มหัวหรือว่าหน้าหลอนเลือดไหลออกจากปากแบบเน่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะวิธีการสร้างความน่ากลัวที่ง่ายที่สุดคือทำให้เด็กผู้หญิงซึ่งเป็น สัญลักษณ์ของความสดใส innocent กลายเป็นอะไรที่มันเละเทะมันควรจะพอได้แล้วอย่างน้อยเราก็พยายามจะว่าไม่เอาแล้ว
เจนนิสเองก็จะต้องเข้มแข็งกว่าเพราะว่า ตัวพ่อก็จะมีปมบางอย่างใช่ไหมฮะแล้วก็ ง่ายต่อการที่จะถูกยินเนี่ยมันจะล่อลวงอะไรเงี้ยคือดังนั้นไอ้บุคลิกเข้มแข็งแบบเนี้ย ใช่พอเรามองเห็นเจนิสเนี่ยคือ ทุกอย่างมันอยู่ในตัวเขา
ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นหนังผีที่มีประเด็นเรื่องศาสนามาเกี่ยวข้อง ก็ถือว่าเปิดโลกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทางศาสนาอิสลามมากขึ้นค่ะคือทางเราก็ไปถ่ายที่หนองจอกเนาะก็เป็นชุมชนมุสลิมจริงๆไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกนะคะไม่ได้รู้สึกแปลกแยกแค่เหมือนมีวัฒนธรรมบางอย่าง หรือว่าการแต่งกายที่ต่างกับเราก็ได้เข้าไปอยู่ในชุมชน แล้วก็มีความรู้เรื่องยินเพิ่มขึ้นค่ะ ปกติไม่เคย ได้ยินเรื่องยินมาก่อนค่ะ ยินเขาจะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วบนโลกนี้ ไม่ใช่เกิดมาจากวิญญาณของคนตายค่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ย concept ของยินเนี่ย จะว่าไปเนี่ยมันก็ไม่มีความชัดเจนว่ามันจะต้องมี ลักษณะแบบ น่ากลัวแบบยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า concept ของมันแบบที่มันมีการบันทึกออกมาจริงๆมันก็คืออะไรนะไฟที่ไม่มีควันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่นั่นมันก็อาจจะดูเป็นนามธรรมเกินไปเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราเคยได้ยินกันมา ในคนที่อาจจะอยู่ในชุมชนมุสลิมกันจริงๆก็คือ ไอ้ความรู้สึกบ้านน่ะมันไม่ได้มันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในบ้านเราเสียงกระซิบหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดว่า เงาเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ดูเป็นรูปธรรมที่สุด แล้วก็ดูหลอนที่สุดอะไรเงี้ยฮะคือ concept ของยินเนี่ยคือโดยเฉพาะยินร้ายเนี่ยมันจะพยายามเข้า เล่นงานคนที่มีจิตใจอ่อนแออันนี้มันจะเป็นเงื่อนไขของเรื่องเลย ดังนั้นตัวละครในหนังเนี่ยมันก็จะมีความเปราะบางทางด้านจิตใจอะฮะซึ่งมันก็เอื้อต่อการที่ยินที่ไม่ดี หรือยินร้ายเนี่ยมันจะเข้าไป ครอบงำหรือว่าเข้าไป attack เราได้
เหมือนแบบเขามีของเขาอยู่แล้ว เราก็อยู่ของเราแต่ว่าบางทีมันก็เกิดเหตุการณ์ที่โลกมา merge กัน ถ้าเป็นฝ่ายดีก็จะทำหน้าที่ปกป้องบ้าน ปกป้องสถานที่คุ้มครอง แต่ถ้าไม่ดีก็จะนั่นแหละครับนำพาสิ่งไม่ดีเข้ามา
บ้านพี่ก้องเนี่ยมันอยู่ตรงสุสานเลยนะ อยู่ติดเลยตั้งแต่เกิดมาก็คือ หลุมศพอยู่ตรงข้างหน้า คือแบบมุสลิมคือบ้านครอบครัว ชุมชนอิสลามเนี่ยคือเขาจะมีกูโบหรือว่าสุสาน นี้บ้านเราดันไปอยู่ติดเลย ก็ขนาดนี้ยังไม่เจอเลย
แล้วมาเขียนอะไรหน้าบ้านผมเมื่อคืน
ดัวอา
ผมอยู่ดีๆกับลูกผมเนี่ยถ้าไม่อยากมีเรื่องเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผม
ที่มันเพี้ยนๆเด็กๆมันเคร่งนะแต่มันเกิดร้อนวิชาไปเล่นของลองของมันโดนของเข้า
เล่นของหมายถึงเสกใส่คนนะ
พวกคำสาป พวกมนต์ดำ
ตกลงมันเกี่ยวกับบ้านเราปะ
จริง ๆ ก็เกี่ยวนะป๊าบอกว่ามันเป็นคำสาป
ว่าหนังผีในมาเลอินโดมันก็เยอะ แล้วบรอนเนี่ยเขาก็เล่นหนังผีมาเลอินโดมาบ้างเหมือนกัน เขาเป็นลูกครึ่งไทยกับมาเลเซีย ในเมื่อหนังเราเนี่ยต้องการพูดง่ายๆข้ามวัฒนธรรมระหว่างไทยกับมาเลเซีย หรือวัฒนธรรมที่มันลงไปจากคาบสมุทรลงไปเนี่ยนั้นตอนแรกที่ตั้งใจจะให้มีตัวละครนี้คือให้เห็นว่าเป็นคนที่พูดทั้งไทยและมาลายูได้เนี่ยก็มีแต่เขา มันก็เลยเริ่มมาจากเขาแล้วประกอบกับการที่เขาก็มีชื่อเสียงพอสมควรจริง ๆ มากเหมือนกันนะในมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยคือตอนไปถ่ายเนี่ยคนเจออนันดาจะขอถ่ายรูปแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยจะขอถ่ายรูปกับบรอนไอตอนที่เราปล่อยตัวอย่างไปใน Twitter เนี่ยพอเขาแชร์ไปทีเดียวเนี่ยมันไปเป็นล้านไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีชื่อเสียงทางนู้น ซึ่ง เราก็มีความ ตั้งใจทั้งในทางการตลาด และในทางตัวละครด้วยว่าเขาก็เหมาะสมที่สุด ไอสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าผีคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เป็นสิ่งที่มันแทรกซึมรบกวนจิตใจ จริงๆ หนัง thriller หรือสยองขวัญที่ชอบอะคือ Don't Look Now Don't Look Now Nicholas Roeg ใช่ไหม
ใช่
โดนัลด์ซูเทอร์แลนด์จูลี่คริสตี้
จูลี่คริสตี้ใช่
ถ่ายที่เวนิส อันนั้นน่ะคือหนังผีที่รู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก
ชื่อ Under the Shadow แหละหนังเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะทำ Cursed Land ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นหนังอิหร่านอังกฤษนะฮะ สิ่งที่มันเด่นนะก็คือการสร้างบรรยากาศ ลึกลับ แล้วก็ค่อยๆให้คนดูเนี่ย ค่อยๆแบบซึมเข้าไปในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็การเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า พอเราดูจบอะแล้วเราอยากจะไปค้นหาต่อว่าไอ้ background ของเรื่องคืออะไร ซึ่งนี่ก็เป็นโจทย์ ที่ตอนทำ Cursed Land เหมือนกัน
ถ้าโอ้ยน่าสนใจนะ ถ้าได้วาคีนฟีนิกซ์มาเป็นพ่อ <laughs> โอ้ แค่คิดก็ยังงงเลยว่าหนังจะเป็นแนวไหนนะพ่อต้องเดือดมากแน่นอนรอดูโจ๊กเกอร์อยู่ค่ะ จริงๆ หนูอะพูดตรงๆเลยหนูเพิ่งเคยดูเรื่องแรกของเขาคือโจ๊กเกอร์ค่ะ แล้วค่อยมาดู Beau Is Afraid ยังไม่ได้ตามดูงานเก่าๆของเขา แต่แบบแค่ดูสองเรื่องเนี้ยก็ต้องกราบแล้วว่าแบบพี่คะ ไปสุดทั้งสองเรื่องนับถือทุกคนที่แสดงแล้วเปลี่ยน physical ด้วยเปลี่ยน voice ด้วยแบบ สำเนียงทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าวาคินเป็นคนหนึ่งที่ทำได้สุดทั้งหมดเลย
ทิโมธีชาลาเม่ เพราะว่าเขาก็ดูแบบลักษณะ character แบบนี้ซึ่งมันจะมีบางอย่างคล้ายๆตัวละครอนันดาหรือว่าเจนนิสอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ดูลึกลับในตัวเองแล้วก็หน้าตาไม่ต้อง บางทีไม่ต้องพูดแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขามีความ cinematic อยู่อยู่เฉยๆมันก็มีความลึกลับบางอย่าง
หนูก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะทุกคน <laughs>
เราอยากให้คนดูเนี่ยมีความรู้สึกว่าดูจบแล้วเนี่ยอยากจะค้นหาต่อซึ่งหลายอย่างที่มันอยู่ในหนังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินมาว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยโดยส่วนตัวอยากให้เกิดก็คือการต่อยอดทางด้านความคิดนะฮะ
รอดูพร้อมกันนะคะ วันที่ 11 กรกฎาคมนี้ค่ะ กับแดนสาปThe Cursed Land นะคะ ก็ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ฝากดูหนูแล้วก็พี่บรอนแล้วก็พี่จ่อยด้วยนะคะ
กูต้องใส่ชั้นต่ำ
งั้นของใส่พวกเราอ่ะกูไม่ต้องไปอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้
สิ่งที่หลวงพ่อสัมผัสมันอยู่นอกเหนือจิตวิญญาณของหลวงพ่อ
ตอนนี้เริ่มมีคนตายเพิ่มแล้ว เริ่มเป็นปัญหาแบบทั้งชุมชนแล้ว